กูมักบ่อยสิริชัย
เออเออ
เอาไม่ใช่นี่ไง
เออฟังเมื่อฝาดเราจะบาก่อน
แล้วตีไว้
เขายืนอยู่ทั้งเวทีเสียงวิหคกระรอกกระเดียที่ไปบอกว่ามักบ่อยสิได้ใช่ได้จังไหน
เอา บ่มักจะได้ข่อยมักบ่อยสีใส่ข่อยต้องบอกว่ามักบ่อยสีใส่ก่อน
เดี๋ยวนี้เขาอยู่น้ำนกพงศกรนี่
แต่อยู่ซื่อๆไม่ได้มักแม่เป็นบ้าสิท่าน
เอามาก็มาก็ต้องบอกว่ามาคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาอยู่น้ำเพลินแหม่แม่
โอ้ยเจ้าสิมาบังคับกันมากไม่ได้หรอกการมาของคนมันก็สามารถที่บังคับกันได้แต่แม่เจ้าบังคับเอาเมียเจ้าคือว่าเอา
เอาเป็นบ้าที่มาบังคับกูเมียเด็กกูไม่ได้มากูยิ่งนี่
แต่คือกันก็ปล่อยตัวไม่ได้มักเราพงศกรไม่เอาอุ้ย โอ้ซื้อซื้อคันกูนี้ได้กูหนีจะโดดเลย
เอาไปไหนก็คือบ่หนี
เขาสมมติรถกูเขาไฟแดง
เดี๋ยว รถเขาหลายๆคันก็บอกไปเขา
ของเขาเขาหมดแล้วเดี๋ยวแต่ของกู เดี๋ยวนี้พ้นเอาแล้วอีกคันหนึ่งแล้ว
คันไหน
เขียวๆนั่น คันมันโอนไปซื้อกูเขาไปเขาแท้แน่นอนกูเบิ่งแล้ว กูนี่แฟนคลับใจเกินร้อยบอยสีไส้โดยตรงกูจะบอกให้เลย
แฟนคลับใจเกินร้อยบ่อยสีใส
แน่นอน
ให้ไปถามเนี่ย
กูรู้จักเบิดเรื่องใจเกินร้อย
เมื่อนี้ใจเกินร้อยเรียนที่ใส่
เรียนที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ป้าดูจริงพร้อม
เมื่อเอ้ยใจเกินร้อยเรียนใส่
สะพานสี่ปอกุ้งเผากรุงเทพมหานคร
เมื่อเฮ้ยใจเกินร้อยเรียนใส่
มืออยู่ตลาดนัดบ้านม่วงจังหวัดขอนแก่น
ไง มือเอื้อนว่าเข้าไปใส่
จัก
ว้าย มือที่นั่งรถแห่อยู่โศกพิสัย
เอออะไรแห่โซ่ไปใส่
อยากว่าเขาไม่ได้เป็นของของ
กูหูจักเบิดคณะอื่นคณะเจอร้อยกูเจาะลึกเบิดกูหัวจักกูหูจักหอดมือเงินออก
เดี๋ยว
อย่าง
ใจเกินร้อยเงินออกเมื่อไหร่
เจ็ดมือออกเท่านึง
ไป ก็อยากบอกเขาเลยเขาว่าเขากับเจ็ดมือออกเธอนึง
เมื่อไหร่บอกมึง
เอากับเจ็ดมืออะไรบ้างเจ็ดไม่ดิ
เขาตัวมึงอีปอบ
เขาเขาก็ไอ้สัตว์
เมื่อได้เจ็ดมือออกเท่านึง
อาจักมือสะบอกน่ะ
เจ็ดเดือนกูออกเท่านึง มึงเชื่อกูนี่แม่แม่เฮ้ยยัง
เจ้าบอกกันเลยกูเรียกตัวหัวหน้านก
ยัง กูก็บอกความจริงเหรอ
เมื่อไรตัดยอดกูเลยเรียกตัวหัวหน้ายาวๆโดยที่กูเป็นยัง
อีดีเจ็ดเดือนออกเท่านึงมึงเชื่อกูแม่กูโทรมาเอาเงินที่ไปจ่ายค่างวดรถ
เออเมีย
ล่ะแม่กูโทรมาหลา งวดรถมาเด้อโอนเงินไม่ได้จ่ายงวดรถ
เมียนั่นเป็นความรับผิดชอบของเจ้าอยู่แล้ว
เออวันนี้กูได้ไปบอกเขาหัวหน้าหัวหน้าเบิกเงินค่าตัวเนี่ยที่ไปจ่ายงวดรถ
หัวหน้าโอนให้เลยเป็นบ่
หัวหน้าว่าไว้สักวันต้องคุยกัน อีกสามมือถือเงินเกเรเกเรมาหากู
เป็นอะไร
เดเงินให้กูปั๊บกูก็คืนให้เลย
โอ้แสดงว่าเจ้าไปหาอยู่หมู่อื่นมาให้แล้ว
แต่แล้วเจ้ากูจะเอาเงินไม่อย่างแล้วไม่ได้เขายืมรถกูไปหรอไหม แล้วกูจะไปจ่ายไปแล้วมัน มึงเสียว่ารถผู้อื่นติดสติกเกอร์ข้างหลังรถรถคันนี้สีแดงรถคันนี้สีชมพูป่ะ
เออ
รถกูก็ติดกันเนี่ย
เอาแล้วเจ้าติดไปยัง
รถคันนี้สีสวัสดเงินติดล้อ
บอกว่าจะทำเลย
ใครไปเบิ่งใจเกินร้อยมึงเชื่อกูนี่
ใหญ่ไปเด็กอะไรมากไปไปได้ยุบเจ้าแต่ผักอีจงก็สิไปรับอะไรหรอ
เนี่ย แม่โยกอย่างสูผิดอย่าง
เอาบุคคลไม่มีเงินจะบาทไม่เอา
โอ้ยถูกวันนี้สมการมาคบกับกูมาห้าขวบเลย ไปน้ำกูมันสิเป็นอีหยังงานจากดีไปหาแก้มันก็วัดกระเสียเงินเลย
ว้ายบอกไปที่เพราะไปฮอดแจ้งสิไปเก็บของเหล็กซอยเขาติเนาะ
เอาสิเดี๋ยวกูโทรหาแม่กู
เอาจากไหน เอาพ่อเห็นอย่าง
ขายเขามาเหมารถ
ตามพาสปอร์ตเลย
เฮ้ย
ไปเด็กอะไรนะ
แน่นอน
ถ้าไปเด็กอะไรเจ้าการเรียกผู้ข่อยบ่
โอ้ยสาขันไปเจอกันร้อยมีเท่าไหร่กูซื้อสู้กินเลย
ข้าข่อยแพ้เจ้าไปเบิ่งเสียงที่หกเนี่ย
มีเท่าไหร่กูสิเที่ยงไม่เฮียน มันสีแตกของกูดอก
แต่ว่าแพ้
เนี่ย
การเข้าไปเบิ่งหมอลำมือนี่บ่เบียดกันแท้ทั่วกับผัวน่ะ
เออ
ผัวไผ่
เอาบักเสียสิว่าน้ำมาตี
โอ้ ยไปเบิ่ง สืบสอกกูคุ้มตาแลรัวกระซุ่มนางไห้ก็เลยกูบอกให้เลย
ผู้ใดคุ้มตายแล้วนะ
ผัวกูนั่น
ตายไม่ว่ายานผัว
เฮ้ย
ข้าเจ้าแพ้ผู้ข่อยไปเจ้าเรียกข่อยเด้อโอเคป่ะ
เออมันแน่นอนอยู่แล้ว
โอเคไปจงถือศาสตร์ดีๆเด้อเรียกมาศาสตร์เสียงศาสตร์ยังอีก เย่ก็ป้าเรียกเจ้านั่นน่ะเงินเองรับกระเป๋าเจ้า
ไอ้เหี้ยโอ้
ไม่นะ
มึงไปไหน ฮะ บักแพ้ มึงมาดิลูกมาดิมาดิ มาดิมาดิ
เรียกหลวง อย่าลงมาเดี๋ยวถึงลูกหลง เออ
ไปใส่
เออ
ตีครับเสียเสียเสีย เสียเสียจะตีครับเนี่ย
หยุด อีกระเทย กูจะไอ้
หยุด ผมใช่แท้ครับผม ถ้าคุณขืนกับไม่เก่าเดี๋ยวผมการขอนะครับ
ผู้ใดก่อนนี่
ผมชายแท้แมนแมนเตะบอลครับผม
เป็นผู้ชายคือแต่งตัวจังสิ
มื้อนี้วันเกิดเมียผมผมแต่งแฟนซีครับ
โอ้แฟนซี
ครับผม ใช่แท้ครับ
โอ้ใช่แท้
หรือคุณจะเอาครับ
แล้วไปสัน วันกระเทยเท่าไอ้ ส่วนมึงกับกู เรื่องอยู่รถบัสมาจบแล้วแพ้
เนี่ย
มึงจะจะไหน
เอาไม่ได้รอคนหลายพันนี่
กูไม่ได้หมายความว่าเอาแนวนั้น
เดี๋ยวนี้ทำไมมันเอาไม่ได้หรอกมันเปลี่ยนท่าดูมันบ่ลึง
กูหมายความว่ามึงกับกูนี่สียังอยู่น้ำกันต่อไปบ่แพ้ ฮะ
มาอยู่นี่มาอยู่ใส่
อยู่ไหนอยู่กันไปกันจะไรไกลปานนี่
เฮ้ยเปลี่ยนหมวกอย่าลงมาเดี๋ยวถึงลูกหลง
ปาทิโท จังไหนจังไหนกูนั่งอยู่ข้างๆคักๆอยู่เนี่ย กูใส่ยางไก่จังไหนวะ สีเอื่อยเนี่ย
ไอ้เขาตีกูวัดไปยังที่ตีกู
เนี่ยเถียงเขา
ไอ้เขาเตือนกูมึมมึมไอ้เขาตีกูตายเลยเขาบวชจุก เพชรบุกอย่าลงมาเดี๋ยวถือลูกหลง
มึงจะไปใช้มือดิ
เออมาลำ
สันดานเอ้ย หลายใจอยู่นี่มาพ่อยังสิไปหลายใจอยู่หมอลำอีก
วันนั้นไปตีไปล่ะ
สูงขึ้นกันเด้อ มักหลายมักผ้าส้วนมันไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำ
เอาไปหมอลำกูกูจะว่าง่วยทางไหนเนาะ
มันอยู่นี่มวยหัวมันนี่
เออ ไม่บอกใครอยากกันแล้วพวกแกไม่ค่อยออก
เศร้าให้ไหม
แม่ให้
มึงไหนยังบ่เนี่ยฮะ มึงเห็นยังกระดอกกระเดียดแท้ เศร้า
ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมาสองชั่วโมงไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
ฮะแพ้
อะไร
ยัย สู้คบกันจากมือก่อน
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เออ
เมียสองคบกันสองปีสิว่าตายแค่ตีผู้เดียว
ได้บวชอยู่กูว่า
มันที่สองชั่วโมงสามชั่วโมงกับสร้างแพ้อันมึงสิหลายใจจังสี่มึงเลิกกับกูไปเลย เอาของที่เนี่ยมึงก็ไปเก็บเอาเลย
เสคา เสคา
อะไร
ให้เย่ขอได้บ่
ขอหยัง
อย่าตีหมูเอ่ยเลยเอ่ยหมูเอ่ยมันเจ็บ
ค่อยก่อนเลยเย้
มูเอ้ยนี่บ่เฮ้ยมูเอ้ยมันเป็นหยัง
โอ้ย
มันเป็นหยัง
มันสิเจ็บ
มูเอ้ยมันเป็นเนี่ยคอยเป็นหยังก็จะดีบ่ได้
เอาก็จะตีขากันแหม่เพนว่าตีขากันมันเจ็บแหม่
บ่ให้ตีมูเอ้ยเป็นบ่
แม่น
จักคน
ว้ายดิวะตายแล้วว้ายว้าย ว่าเอากันแล้ว แพ้เลยพวกหัวเห็นยัง
หัวแม่กูไห้นะ
มึงเป็นหยังจังไห้ฮะเดี๋ยว
แต่กูถือตีก็ว่าเจ็บก็เห็นราก
โอ้ยด่าที่หายกระดำพี่อ่ะ
เศร้าให้แม่แพ้ เศร้าให้แม่ มึงเศร้าบ่เศร้า
ฮึบฮึบไป
เศร้า
อีห่ามึงฮึบไป
เออกูตบปากมาได้ดิ เศร้า มึงจับไว้เลย เอาไปให้ของกัน ต่อไปดิเมื่อกูเลิกกัน
จับใจ
แพ้มึงหัว
อะไร
อันกูอยู่กับมึงนี่กูไม่ได้มักมึงจังเลย
ก็ยังมาคุยอยู่ต้องคุยอย่างเออ
กูอยู่กับมึงนี่กูรอใส่เงินมึงซื้อๆต่อไปกูจะเศร้าสี่ดากกันหลังของมึง ต่อไปกูจะสี่เงี้ย
มึงคือบอกคือหมาแต่บักลาหี
มึงหัวมึงให้เงินกูเดือนละสองพันสามพันกูเอาไปสี่กะลีกับบักแรกกันนะ บักแรกเมื่อกองกันนะ
นี่ นี่ละ นี่ละคือแรงจูงใจอย่างให้กูเป็นกะลี
ไม่ได้เป็นนั่นเขาอีกอยู่
จบเลยมึงกับกูแม่ ต่อไปนี้มึงจะโทรหากูอีกนะ
กูจะเอาอย่างตัวหามึง
โทรศัพท์นะดิ
ถ้าทำให้กูไปจำได้นี่เขาเรามึงหมดเลย
กระซังยังไงมึงก็อยู่มึงโทรหากูคือเรา เอาของเสียผ่าไปเก็บเอาเลยอยู่บ้าน
ไปเก็บเอาอย่างภาษามิตรกระทะก็หมอ เออ
สีมอสีกระทะกระซังดูเพียงคนหกแปวเลย
มันไปไป
ไปไป
ตายแล้วมึงอะไร
อีแพ้แพ้ลูกลูกลูก
แย่ อีห่ายำลามึงเอ้ย
อีแพ้มึงลูกเดี๋ยวนี้อีแพ้
มึงก็ชั่วกันแล้วกันนี่ให้เขาตีเขาขาดแต่มึงก็มาสวนกันนะสันมึงยังกับมันตัว
เออ
นี่ เพี้ยนฝูง
ไม่หยัง
ฟังกู
ฟังมา
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายหัก
ปอบกินปากมึงเอ้ย
มันกับเมียนอยู่กับผู้ใส่หักแต่มันกะตีมึงเหรอมึงแห้งโพด
เขาเรียกว่ารักแบบรุนแรง
มึงรักแบบรุนแรงมันเชื่อมันเอาปืนมายิงมึงตายเลยแพ้ใหญ่
เขาเรียกว่ารักจนตาย
โอ้ยหัวกูจะปวดอีสามึงสอนมันดู
มันบอเมียนได้ไงถึงเขาจะเป็นลูกกับเธอลูกผู้หญิงนี่หัวจะให้เป็นผู้หญิงเขาก็ต้องหูจักป้องกันช่วยเหลือเจ้าของ
เวลาเจเจกูไปตีเขาจะไหนฮะเขาเจ็บกูจะอยู่แบบไหน
เอาแล้วมึงเก็บเดือนเดียว
กูเจ็บกูทนได้เพื่อผู้ชายกูยอมทุกอย่าง
โอ้ยแม่ถ้าสมมติบักเสบักเสียที่เป็นผัวข่อยเด้อ
มึงย่านบ่
บ่ได้ยานจะได้ข่อยสิตีมันตอนหนามึงจะผุดให้แม่โคตรพ่อแม่แม่พระราบุตรมันใส่สอนโคตรไปแล้วข่อยไม่ได้
มึงเก่งแต่ละฮะ ปาดโอ้เอาไปหา
เออหยุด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  ซ่อมรถอยู่ครับ
สองรถ
ครับผมโซโตกครับ
แต่แล้วไปเถอะล่ะ สองรถมึงก็แต่งตัวแล้วนี่
เอากระแนวขัดรถเนาะ
โอ้ โอ้ขาขันรถ
ครับผม
เอาแล้วไปสนะ จะไปกัดล้อรถเขาด้วยล่ะ
ครับ
นี่แล้วอ่ะ
อีอีอยู่หนามึงละบักควาย
สา สา
เนี่ย
เห็นเกิดกูวะ
เอ้ยแค่ดีสิห่วง ห่วงพวก
ยาย
เนี่ย
กูเก็บเด้
เออมึงหาเกิบกูก่อนมึงยังเจ็บ เกิบกูซื้อสองร้อยกูได้หาชีวิตมึงไม่ได้ซื้อจะบาทเลย
เอา มากับแม่ด้วยชีวิตกูไม่ได้ซื้อเพราะบาทแต่มันก็เป็นก็เป็นห่วงกูเลย
กูก็เป็นห่วงอยู่แต่ว่ากูเป็นห่วงเกิบมากกว่า
เกือบสมมติว่ากูย่างไปละว่าเห็นเกือบแล้ว
ถือว่าเซอร์ไพรส์กู
มันเซิร์ฟไปเซิร์ฟไม่ยัง
สา แต่แม่กูตายกูก็ใช้ได้เขาเกือบเสียได้สา
ปานนั่นน่ะ
เออ
มันซื้ออยู่ใส่มือ แม่แท้
กูซื้ออยู่ไกลมาก
ซื้ออยู่ไหน
เรียบด่วนรามอินทรา
ภาษาดาวเทียมแห่งคือจะไปซื้อไก่ให้
โอ้ยห้ามเป็นของมือหนึ่ง
เห็นว่าละพ่อเอ็นเกิดมันบอกไปแย่งไปว่าอะไรมันสีหอน
ละ
ไม่ยัง
เย่นะ
โอ๊ย มึงจะตายแล้วทำนี่เราเรื่องอะไร
คนรออะไร
แต่ว่ามาสีไงเนี่ยมันคือหัวตีอยู่หัน
เฮ้ย ละละ
ไม่ยัง
สีเย่นะ
โอ๊ย
มาพี่สาพามาพี่
อีนี่แม่ใหญ่
ละ
ยัง
สีสีเย่มันตายแล้วก็บวช สีมันตายแล้วก็บวชจูงมันแล้วมันหนามา
กูได้ศูนย์กูได้ศูนย์ให้ใจนี่เดี๋ยว
เออ ยังเหี้ย
มาเอารถล่องซอยกูเนี่ย
ก็คือไปสร้างพอมึงอย่างหรอก
เมื่อยแล้ว
เอาลงมา
ญาติน้องกูหอม
ยายเรื่องเกิดว่าต้องห่วงเราไปหาให้แต่มันเอาอย่างมาขึ้นเจ้าเนี่ย
ของขวัญกูซื้อให้เขา
ของขวัญสิปีไหมเนี่ย
ผู้ใต้ตีแสดงว่าผู้ใต้หัก
อุ้ยแต่ที่หาคนจะว่ากูโฟ้งว่าไก่
เออ
เนี่ยแม่
จ้า
อีแม่มาทุ่มผู้ชายมาแล้วเตี๋ย
ว้ายป่าแต่มันมีผัวมันเสือท้องให้ผู้ละเสียนนี่
ป้า สื่อว่าเป็นพลเซียน
มันทุ่มท้องเนี่ยมันไม่ได้แถมท้องคือมึงดิ
เนี่ยงำหน้าเลย
เปิดไปเนี่ยสา
เยัยขอขอเสียมารยาทไปเลย
จะทำสีเย่นะ
โอ๊ย แม่มามาขึ้นไปดู มามาขึ้นผีจากไปด้วยคุ้มสีเขาอยู่นี่ ขอบอกในได้ท้องเลยนะพี่น้องมันสื่อทุ่มท้องให้ผู้
ฟ้าทองแทง ก็ดีกำเลย
ท้องท้องแทงสว่างนี่เราว่าเป็นสิบ่
เอ้ยอีหามึงเลยเทิงแข็งเทิงเงา
เออ
สวัสดีเนาะ
ว้าย อีตรงกูไปโอ้หาเนี่ยมันเอง
สู้ไปสู้ไปใช้ไม่ได้หรอก
เป็นยังก็ใส่มาได้
ถึงชีกู
อุ้ยกูสวัสดีโอบแล้วมาเรื่องเนาะ
ให้โยโกมกูไม่ได้ดมอีหา
แพ้ ตัดอกตัดใจซะชีวิตแต่เธอยังเฮามันมีผัวมีตัวเป็นตัวเป็นตนกับมีความสุขหรอก
เออบอกมันเลยแม่
เฮาบ่มีโอกาสจะอยู่ในโลกสีชมพูก็ใช่จริงๆแท้เขาดอกแพ้
โรคไรโรคเอดส์พอดี
ว้าย มาที่แตกในโลกเอ็ด
เออ
อยู่ในโลกสีม่วง
เออ
จะไล่สีเย่นะ
แม่ มันก็ยังบอกกูอีกอยู่
ขนาดเสียใจอยู่เด้นี่
มึงอย่าหัว
หัวแม่กูให้
กูละแยกแยกเขาออก
แยกกันได้ไหมแยกกันได้
เสียแล้ว
อย่าให้มันแต่ขี้เดียด
แล้วจะบักเสียงเสียวปืนมายิงนะครับ
ให้แม่แม่คือหมาหนาวเถอะ
ที่ฉันเกิดมาเป็นชาย
เอออะไร
ผู้มีหัวใจ ปรารถนา ไม้ป่าเดียวกัน ร่างเป็นชายใจเป็นหญิง เรื่องจริงที่มันผูกพัน ทุกคน เรียกขานฉันว่า กระเทย เป็นกระเทย ไม่เคยมีใครเข้าใจ หาเรียกผู้ชายใช่ว่าบังแค่นอนกบเลย
เอามาเขาเนาะ
ให้ทุกสิ่งให้ทุกอย่างขัดใจก็ยังไม่เคยแต่กระเทยหรือจะเทียบกับนางชะนี พวกผู้ชายพูดดีมาตอนหวังได้ ที่จะได้ พูดร้ายก็ตอนจะหนี ให้เงินเขา แต่เขา เอาไป ที่กะลี โง่สิ้นดีมันคงพูดกันลับหลัง เสีย โลกสีม่วงใบนี้ยังคงสีเดิม เพียงแต่อย่าเสริมความเจ็บร้าวเข้ามา ประดัง สิ่งที่เห็น ในวันนี้ น้ำตากระเทยไหลหลัง แต่อย่าหวังที่จะได้ จะดิ้น ตาย ขอเสียงกระเทยสว่างวีระวงศ์หน่อย
บ่ค่อยมีตลอดบันไดเนาะ
อย่าให้เส้นน้ำตา
อย่าให้อย่าให้โอ้
ลงมาตั้งแต่อีก
<laughs>
มันจะเป็นผลไม้เนี่ย
เสียนะ
กูจะเท้ากินสมงัวแต่มืออื่นเป็นต้นไป
พวกผู้ชายพูดดีก็ตอนหวังได้ แต่พวกผู้ชายพูดร้ายก็ตอนจะหนี ให้เงินเขา แต่เขา เอา ไปสีเย โอ้สิ้นดีมันคงพูดกันลับหลัง โลกสีมัวไม่นี้ยังคงสีเดิม เพียงแต่อย่าเสือความเจ็บร้าวเข้ามาประดับ สิ่งที่เห็น ในวันนี้น้ำตาจะเคยไหลหลัง แต่ยังบัง ว่าจะเคยจะดิ้นตาย สิ่งที่เห็น ในตอนนี้น้ำตากระเทยไหลหลัง แต่ยังหวัง ว่ากระเทยจะดิ้น ตาย
แม่จะดีครับรถรถยาแม่ดำให้น้อง
อย่าให้อย่าให้มันบวกโอ้ยมันสิเป็นโรคได้บัดนี้
อาบอกกันครับ
อันนี้โจมผู้ใส่เนี่ยคือพูดเลย
นั่นเนี่ยเสื้อดำให้รอได้
ได้ไหม
อีสาอีภาคเมือง แม่จะมาหาบอกกันนั่นนี่
กูฆ่าบอกกูใส่โตนั่นอยู่
กูเจ็บ
เจ็บใจติเพ่
เจ็บหลังกู
แพ้แพ้แพ้
เอ้ย
นั่นสือว่าเห็นอีหยังเลยเนี่ย สุเรียนหนีไปหยัง
วันผัวกูมาอีก
อันนี้บักเอกมันกับบักเสกเนี่ย
คนละคนดิ
คนละคน
ตั้งการใช่หรือไม่เรื่องหัน
สี่เย็นนะ
ไอ้มาบอกข่าวดี
ยัง
เมื่อกี้กูปวดเดียว
เออ
มองหน้าส่วนเต็ม
เนี่ย
ก็ได้ไปเยี่ยวขางรถบัสเมื่อกี้
ไปเที่ยวจะรอรถกูอีกแล้ว เรียง
แต่มีข่าวดีกว่านั้นอีกเรื่องบัดเนี่ย
เรียงไหนคะ
ประตูรถทั้งสองขางเนี่ย
เรียง
มุนเอเล่ตอนเนี้ย
ให้
บักเสกกูหาไปกับบ่ฟัง
มาเสกความรถบัสไป
เออ
อ๋อขนาดทางห่างมันไม่ห่างออกอีกมึง
เขาให้หักรถมา
ไอ้สัตว์เอ้ย
แพ้ไงมันเป็นผู้หญิง
เลือดผู้ชายขึ้นมา
ยิงมาดิ
แต่แม่กูตายว่าเสียดายตอนรถบัสกูห่างแล้วกูบอกเลย
จะเกือบจะรถบัสมาแล้ว
เอาสิสูสี่คน
เออ
ไปน้ำกู
เออ
อย่าปล่อยกูไปผู้เดียวมันเด็ดขาด
เดี๋ยวยังก็ให้เจ้าไปผู้เดียว
หามาตีกู
แต่กูถือกินมาเก็บไม่ได้ซ้ำ
เอาไปน้ำกันสี่คนเท่า
เออไปน้ำกัน
อีหนึ่งหยุมหัว
เออจองจองมึงอยู่หัว
ได้เลย
มาหักกันแท้
อีหนึ่งบีบคอ
นี่ไม่ใช่ไหมจะบีบคอ
อีหนึ่งตบลง
เออแล้วไปตบ
อีหนึ่งเหยียบเอิก
อีลังเหยียบไหม
กูที่เป็นผู้เสียค่อยมัน
โอ้ยเนาะ
เนี่ย
กูก็ว่ามันจะไปตีไปฆ่าเขา
เป็นบ้าที่กูมากกว่ากัน
โอ้ย
ทำไม
แต่ว่าของสีซา
อะไรสิ
ไหนไหนมึงกับปากันแล้วอันนี้ให้กูซะ
อะไรเป็นบ้าที่ กูป้าผัวกูต้องใส่ตัวนี้
บัว
เนี่ย
ให้มุตุซากูนี่ผัวถิ่มหมดทุกคนเลยเดี๋ยวนี้
กูเห็นก้อนมูกูกับสีฟ้ากับกับเมียเอาผัวคือกันนะ
บ่ได้เหตุผลของสูสูกูก็ได้
เป็นหยัง
กูอมแล้ว
ว่าเป็นหยังมันถือชีกูละแหมกูนั่งละแหม